ครับผมตอนนี้ที่เห็นนี่ก็เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นพระธาตุจอมคำนะฮะ กลางเมืองเชียงตุงตอนนี้อยู่ไกลนะซูมเข้ามานะผม อ่าตัวนี้นะฮะน่า น่าจะเป็นตัวเมืองของเชียงตุงนะผม อ่าอยู่ไกลนะซูมเข้ามา
พี่น้องพี่น้องเมืองแหลมพี่น้องพี่น้องเมืองแหลมเจียง
ครับผมอ่าดูบรรยากาศ
ว่า
ของเมืองเชียงตุงนะครับผม
เอแปวนอ ไรว่าหนอสองปีเขาพ้นไป ไรว่าหนอสองปีเขาพ้นไปวันปีใหม่ถึงมาตันมาตันสาย
ครับผม ตรงนี้นะตอนที่ยืนอยู่นี่เป็นอยู่อยู่บนดอยของ เรียกว่าพระธาตุห้วยหลงนะ
น้อยใหญ่หญิงสายห้องนำเท
ดูแบบ บรรยากาศ
หา
มุมของเชียงตุงนะผม
ทางของนั่นนาไปก็ลาขอพรของปู่ตาวันมีอายุยืนยาวเออเต็มร้อยเสาเมืองวัดเส
ครับผมตรงนี้เป็นพระธาตุห้วยหลงนะครับผม มีโอกาสขึ้นมาสักการะนะ
คำ
นะตรงนี้ อายุบนดอยนะ
พี่น้องพี่น้องใต้ร้องพี่น้องพี่น้องใต้ร้องมีเตเหืองมากระเพิงแหนมเฮา ยาระแปดภาษาเมืองแหนมเฮา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวไทยแล้วก็ ชาวต่างประเทศด้วยนะครับผม Happy New Year นะครับผม คลิปนี้เราจะมาสวัสดีปีใหม่นะครับผม แล้วก็อวยพรนะครับผม อวยพรปีใหม่ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับผม สำหรับอสูรกายก็ ขอขอบคุณนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผมที่มากดติดตามแล้วก็ มากดไลค์ให้กดแชร์ให้นะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างผมอสูรกายก็เข้าใจดีนะครับผมว่า เราไม่สามารถที่จะ พูดให้ถูกใจ ทุกคนได้นะครับผม อันนี้ ก็เราก็จะมาพูดอสูรกายก็จะมาพูดถึงสิ่งที่คิด สิ่งที่อยากให้เป็นนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลของเรานะครับผม เราประชาชน อย่าเลือกสีนะครับผม ถึงแม้ว่าเราจะเลือกสีได้แต่ว่าเราอย่าเกลียดกันนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผม บางคนอาจจะชอบพรรคนู้นบางคนก็อาจจะชอบพรรคนี้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันแล้วเนี่ย เราก็อยากให้ ประเทศไทยของเราเจริญก้าวหน้าแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับผมเห็นไหมครับว่า ต่างประเทศนะครับผมประเทศแถวทางตะวันออกกลางนะครับเขาก็สู้รบกันอยู่นะครับผม เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่า สงครามไม่ทำอะไรให้ มันดีนะครับผมเราเอาแบบว่าประชาธิปไตย ความคิดเห็น คนส่วนใหญ่นะครับผมส่วนมากแล้วความคิดเห็นส่วนใหญ่ของเราเนี่ย เราก็จะไปในทางที่ ดีอยู่แล้วนะครับ ไอ้คนที่ คิดไม่ดีนะ ก็น้อยนะครับ เรายกมือนะครับผมยังไงประชาธิปไตยก็ เป็นเสียงส่วนมากอยู่ดีนะครับผมในโลกนี้นะครับ เห็นไหมครับ ว่า ประเทศที่มีความเดือดร้อนอย่างเช่น ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับพม่านะครับก็มี ชาวไทยอยู่จำนวนไม่น้อยนะครับผมก็ยังเกิดสงครามอยู่นะครับผม มันสงครามไม่ก่อเกิด อะไรที่มันดีขึ้นนะครับผม เราจะต้อง ช่วยกันนะครับผมดูแลนะครับผม ดูแล เราไม่สามารถที่ดูแล ทุกคนบนโลกนี้ได้นะครับแต่ว่าเรา อาจจะ ดูแล คนที่อยู่ใกล้ๆเราให้มีความสุขได้นะครับผม ทุกคนบนโลกนี้ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับ เหมือนพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าได้พูดไว้นะครับว่า เราเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสนับสนุนคนดีนะครับ ให้มาปกครองบ้านเมือง ให้คนดีปกครองคนไม่ดีนะครับแล้วก็ มันก็จะเงียบสงบนะครับบ้านเมืองเราก็จะเงียบสงบนะครับผมตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราได้พูดไว้เนาะ ท่านนะเป็นบุญมีบุญ คุณกับ เรามากเลยนะครับผม ก็ปีใหม่นี้อสุรกายก็อยากจะอวยพรให้พี่ๆน้องๆทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็ต่อๆไปก็ขอให้เฮงๆปังๆมีเงิน ใช้ไม่ขาดมือนะครับผม สิ่งที่ดีที่สุดคือสุขภาพนะครับผม ถ้าเรามีสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง เราก็สามารถที่จะหาเงิน หากิน หาอาหาร มากินมาอะไรได้นะครับผม รักทุกท่านนะครับผม อสูรกาย saila นะครับ รักทุกท่านนะครับ อยากดูแลทุกคนบนโลกนี้ แต่ว่าเราไม่มีความสามารถนะครับผม เพราะว่ามันต้องใช้หลายปัจจัยนะครับ ที่จะดูแลคนส่วนมากนะครับผม ก็ได้มาพูดมาคุยมาแสดงความคิดเห็นมาพูดออกสื่อแบบนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ เราไม่สามารถที่จะปกครองบ้านเมือง ไม่สามารถที่จะชี้สั่งออกกฎหมายอะไรได้ แต่ว่าเราเป็นคนไทยเราสามารถที่จะออกความคิดเห็นได้นะครับผม วิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับผม สิ่งไหนที่ไม่ถูกไม่ควรไม่ถูกต้อง ก็พี่ๆน้องๆก็ช่วยบอกช่วยกล่าวนะครับผม กันได้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ผมก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับผม วันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม คนเราจะต้องเติบโตขึ้นนะครับผม แล้วก็แก่ลงนะครับผม แก่ขึ้นนะครับผม แก่ลงไม่มีนะครับ มีแต่แก่ลง แก่ขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ก็เป็นไปตามกาลเวลา วันเวลามันเปลี่ยนแปลงแปรผันไปไวนะครับ ยังไงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาอยู่แล้วนะครับ อสูรกายคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดมาคุยมาสวัสดีปีใหม่กันนะครับผม วันนี้ยังไม่มีคลิปมาพูดถึงเรื่องพี่น้องชาวไทยใหญ่รัฐฉานนะครับผม อยากจะให้มารวมนะครับผม จริงๆอยากให้มารวมอย่างเร็วที่สุดนะครับผม เพราะว่าประเทศไทยเราจะได้เจริญ จะได้กว้างขวางนะครับผม มากขึ้น และต่อๆไปนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ โชคดีนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผม